สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบกับน้องอ้วนเด้อค่ะ พามากินก๋วยเตี๋ยวรวมหมูรวมเนื้อน้ำตกกับผักสลัด ผักกาดหอมจ้ะพี่น้องจ๋า กินแบบนี้จ้ะ แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง อันนี้ปลูกเอง ลุย ใบงาขี้ม่อน
ใบงาขี้ม่อน
หอมหอมพี่น้องจ๋า ลุย โหระพาอะ ปลูกเองเหมือนกัน มันมีลูกชิ้น มีโกเด้ง มีหมู มีเนื้อแล้วจ้ะ อันสั้นๆ นี่หิวข้าว